สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผมตอนนี้นะครับดอลลาร์ก็อยู่หน้าบ้านประหัตบ้านเจ๊แดงพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของเซียนไชยานะครับหรือคุณลุงไชยานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเขาเต็มๆเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามาหลายท่านนะครับผมก็เจ๊แดงก็ได้ลงไปแล้วพี่น้องนะครับแล้วเดือนตะกาวก็ได้ลงไปแล้วครับดอลลาร์เห็นคลิปดอลลาร์ก็เลยอยากเอามาฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะครับคันผู้ใดท่านได้ติดตามรับชมนะครับก็เบิ่งในช่องดอลลาร์ได้เลยพี่น้องนะครับผมตอนนี้นะครับเจ๊แดงยืนคุยกับเครือป่าอยู่หน้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวดอลลาร์ที่เขาไปสอบถามเจ๊แดงเบิ่งนะครับสำนักใดนะครับที่ดอลลาร์จะให้ไปตามน้องพี่น้องนะครับก็รอติดตามรับชมกันพี่น้องเลขวิ่งพ่อสีนะครับดอลลาร์ไปหาเพิ่นสองครั้งแล้วนะครับผมเพิ่นบ่อยู่บ้านเด้อพี่น้องนะครับผมคันเพิ่นอยู่บ้านก็สิเฝ้าเอาตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันในทันทีนะครับผมรอติดตามรับชมกันก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนไชยานะครับเดี๋ยวไปถามเจ๊แดงก่อนว่าเซียนไชยาเพิ่นบอกว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นให้ช่องเจ๊แดงไปแล้วนะครับพี่น้องครับผมเอาแม่ปลาคือว่าเซียนไชยาได้ตัวเลขแล้วครับผม
โอ้ยได้แล้วเพิ่นซื้อไว้
บ่ โอ้เพิ่นซื้อไว้เพิ่นบอกไปป่ะเนี่ย
เพิ่นก็บอกว่าบอกแล้วเพิ่นแต่ว่าอั่นเพิ่นซื้อไว้แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่
ครับไปคุ้มเอาบ่หรือว่าจั่งใด
อืม ไปคุมเอา
ครับ
เพิ่นย้านมันบ่เข้ามั้ง
อ๋อ
ย้านมันบ่เข้า
ผมเบิ่งในคลิปแล้วผมเห็นผมก็เลยว่าสิมาสัมภาษณ์
เบิ่งก่อน
พ่อลุงเบิ่งซั้นเดะ
อัดคลิปไว้อยู่แม่ป้าอัดคลิปไว้อยู่เดะ
บ่โอ้อันนี้เสียงเพิ่นอยู่หั้นเดี๋ยวผมสิเข้าเข้าเข้าไปเบิ่ง
อืม บ่
ครับ
เบิ่งมวย
อ๋อครับผม
เฮ้ย เบิ่งมวย อันที่แรกนั่นรู้จัก นำน้าขวัญ
ครับ
ไปไปบ้านบงมาซื้อเลข
ครับ
วันนี้เพิ่นเลย จะซื้อเลขนำข่อยเด้อตัวนี้ก็เลยวาจั่งซี้สิบสี่นี่ก็เลยวาจั่งซี้ เอ้า
อ๋อ
เลขพ่อลุงนี่นี่ เอาเลขพ่อลุงอีหยังนั่นเลขพ่อลุงเพิ่นซื้อมื้อเช้านี่เพิ่นซื้อตั้งหลายว่าซั่นเด้
บ่ อ๋อครับ
บัดนี้มันบ่แม่นมันไปถามเพิ่นเบิ่งโลด
ครับ
ตัวใด
ครับ
เลขสามตัวจำบ่ได้
อ๋อจำบ่ได้ติครับ
อืม อืม
เดี๋ยวผมสิเข้าไปถามพ่อลุงเบิ่งผมเห็นเดือนสกาวก็ลงคือกันแหมครับ
ไปถามเพิ่นโลด บ่
ครับ
ลงแล้วแม่นบ่
เดือนสกาวก็ลงไปแล้ว
อ๋อ
พอดีผมโอ๊ยพอดีสิได้ไปถาม
ลงโลดลงให้เอฟ ซี เพิ่นรู้แต่ว่าถูกบ่ถูกอะแต่ว่ามีถูกมีถูกเนาะ
ครับ <laughs> ก็จั่งว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนาะ
อ๋อนี่
ฟ้าวซื้อเด้อล่ะคันได้ล่ะ
ครับผม
ซื้อไว้
เพราะว่า เอฟ ซี สอบถามเข้ามาหลายอีหลีครับ
อืมซื้อหลาย
ตัวเลขเซียนไชยา
อืม ลงโลดลงให้เพิ่นนำ
ครับผม
ลงให้เพิ่นเบิ่งนำ เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันเบิ่งของแม่ฟ้าเนาะ
อืมนะครับผม ครับผมเอาถ้าผู้ใดทันได้ชมในคลิปเจ๊แดงหรือคลิปเดือนตะกาวเนาะพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาชมในคลิปดอลลาร์เดี๋ยวสิไปถามเซียนไชยาเบิ่งอยู่ข้างในนะครับผมครับผมโอ๊ยยังมาคูบเอาเนาะ
เขาคุ้มเขาอันนั้นเอาโอ้ย
โอ๊ย ครับ คุ้มเอาเลยติ
อืม เลขนี่มันก็สิแน่นอนโอ้ยเฮ็ดไปก็ซื้อไปจั่งซั้นล่ะเฮ็ดไปก็ตัวยังไงก็บ่เปลี่ยน
ครับ บ่
คันงวดก่อนคันมันเปลี่ยนสิได้หลาย
บ่
ลงมาตั้งห้าหมื่นหกหมื่นเนาะไปไปผ่อนเอาย้อนว่าเลขมันมาแปดงวดก่อนนั่น
ครับ
มั่นใจบ่มีแปดจักโตดับดับแปดบนเนาะบ่น่า
ครับ อืม
ไปเสียหมอดยายสุกก่อนสิสวัสดิโพด
บ่
เออขนาดเลขดับแปดก็คักหน่อยจังได๋ก็บ่มีแปดบนเป็นบอกอยู่
ครับ ครับ แล้วงวดนี้มีตัวดับบ่พ่อลุง
ไปลง ดับก็เฮ็ดได้ตัวเดียวก็บ่ได้มาว่าระดับมันบ่ทันได้มั่นใจให้มั่นใจก่อน
อ๋อ แต่ว่าชุดนี้ได้ไปแล้ว
เออซื้อแล้วล่ะค่อนข้างสิมั่นใจอยู่แต่ว่าก็อย่าไปเชื่อมันหลาย
ครับ
เจ้าข้างบนก็เอาบอกเขาเจ้าข้างบนก็เอาไปก็สี่หนึ่ง
ครับ
ตัวเดียวข้างบนสามตัวก็เอาสามสี่หนึ่งมีแค่นี้แหล้ว
ครับสามสี่หนึ่งเนาะพ่อลุงเนาะ
สามสี่หนึ่ง
ครับ
สองตัวก็ซื้อสี่หนึ่ง
ครับ
เท่านี้ละ
ครับ อันนี้คือปล่อยต่องวดเลยเนาะพ่อพ่อลุงเนาะ
ต้องเออต้องหมดเลยคิดถึงก็ว่ากันเด้อบอกเขาเจ้าเด้อ
เอานะครับผม ครับผมผิดถึงจะว่ากันพี่น้อง
ผู้เฮ็ดก็บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดบ่ซื้อเด้
ครับเฮ็ดเองซื้อเอง
เฮ็ดเองซื้อเอง
ครับครับคำนวณเองซื้อเอง เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ
เออคำนวณ
พี่น้องนะครับ ผม เดี๋ยวก็
มีโอกาส
สอบถามซ้ำนี้
อยู่ดอกจักหน่อยอยู่ดอก
ครับผม
ใกล้ๆมือมันเฮ็ดเสียจังได๋ก็ซื้อไว้เทื่อมันอั้น
ครับครับผม
นายอิหยังก็มีอั้นเบิดเนาะอู
ครับครับ
้
สั่นก็ตามนี้เนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ครับผมเอาครับผมเดี๋ยวดอนหน้าติเขียนให้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมเมื่อกี้ก็ได้คุยกับอ่าคุณพ่อเซียนไชยานะครับ ผมนี่ครับเซียนไชยา ครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะพี่น้องสิบหกกคสองห้าหกห้านะครับผม ชุดเดียวตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องนะครับสามสี่หนึ่งนะครับ เป็นบนเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ตัดเลนสองตัวคือสี่หนึ่งเท่านั้นนี่ครับผมของเซียนไชยานะครับ พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะพี่น้องเนาะนะครับ ผมมักบ่มักกะจังว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่คุณพ่อเซียนไชยาเพิ่นได้เว้าในคลิปนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นกะย่านมันกันนะครับ พี่น้องเพิ่นก็อยากให้ไปจับไปจองไว้เลยนะครับนี่ครับพี่น้องเซียนไชยางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมสำหรับสำนักอื่นๆนะครับ ที่ดอนลายังท่านได้ไปตามเนาะพี่น้องก็รอติดตามรับชมกันบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งโพซีนะครับมี เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามาหลายดอนลาไปหาคุณพ่อเพิ่นสองรอบสองครั้งแล้วพี่น้องนะครับ แต่คุณพ่อเพิ่นติดภารกิจในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาในช่วงนี้เนาะพี่น้องนะครับ ผมก็เลยบ่ได้พ้อกัน เดี๋ยวคันได้มื้อใดพี่น้องนะครับก็สิฟ้าวลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันในทันทีนะครับผม แล้วก็ตัวเลขของสำนักอื่นๆนะครับ ที่ดอลลาร์ยังให้ไปตามก็สิฟ้าวตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายสำนักนะครับ ที่ได้ปล่อยไปแล้ว แต่ว่าเป็นเลขหลักเลขติดเลขวิ่งเนาะพี่น้อง จับคู่ก็มีบางสำนักเท่านั้นนะครับ ที่ได้จับคู่ให้ นะครับผมมื้อนี้นะครับก็เบิ่งของเซียนไชยาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ผมเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักประมากันจังว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ชุดเดียวตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมสามสี่หนึ่งนะครับ ที่ถืออกถือใจ เอฟ ซี หมดเนาะนะครับ ผมเพราะว่าตัวเลขกับปล่อยก้อนหมูนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นกับปล่อยแบบนี้แหละพี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมากับปล่อยหาหนึ่งเจ็ดก่อนนะครับกับมาปล่อยช่วงโค้งสุดท้ายที่ดอลลาร์ได้ไปคุยเนาะพี่น้องไปสอบถามเบิงสามหนึ่งหกนะครับผม นะครับแต่ว่าเพิ่นเด่นสองศูนย์ลางนะครับ มัน ลาง กับบ่เขานะครับ แต่ว่าบนมาลงลางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เอานะครับ ตัวเลขมีเขามีรุดพี่น้องนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้คือกันว่าตัวเลขมันสิออกตัวใดนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชม รับฟังทั้งช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม แล้วพบและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ